โอเคครับ ใน EP นี้เราพาทุกท่านมารู้จักกับปัญหาในเรื่องของกลิ่นต่างๆ ที่ส่งผลรบกวนต่อที่อยู่อาศัยนะฮะ ในปัจจุบันนี้ที่อยู่อาศัยครัวเรือนหลาย ๆ ครัวเรือนก็จะมีปัญหาในเรื่องของกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นโครงการคอนโดขนาดสูงนะฮะ คอนโดอาคารสูง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านพักชั้นเดียว บ้านพัก 2 ชั้น ส่วนใหญ่แล้วถ้าติดตั้งระบบถังแซสหรือว่าไม่ได้ติดตั้งท่อระบายอากาศดักกลิ่นขึ้นไปนะครับ หรือว่าเป็นปัญหาที่เมืองร้อนเยอะๆเนี่ยก็จะเกิดการเกิดแก๊สกลิ่นเหม็น ส่งผลย้อนขึ้นมาตามห้องพักอาศัยนะครับ ก็จะส่งผลให้กลิ่นนั้นนะมารบกวนที่อยู่อาศัยของผู้ที่พักอาศัยอยู่ในที่พักนะครับ หลายๆ ครั้งหลาย ๆ ปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องกลิ่นก็จะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างแก้ยากนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่นนะฮะไม่จบไม่สิ้นนะครับว่าจะทำอย่างไรในกระบวนการกำจัดกลิ่นนั้นมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่นที่เป็นเคมีนะครับผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น EM ต่างๆนะจุลินทรีย์นะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกิดใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มาจากสินแร่ธรรมชาติที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์เคลียดะนะฮะวันนี้ผลิตภัณฑ์เคลียดะที่เราต้องการพาให้ท่านผู้ชมไปรู้จักเนี่ยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่พูดถึงเกี่ยวข้องกับวิธีการกำจัดกลิ่นที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็เร็วแล้วก็ปลอดภัยกับท่านผู้ใช้นะครับค่อนข้างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทีนี้ถามว่าในอุตสาหกรรมการกำจัดกลิ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการกำจัดกลิ่นนั้นจะกำจัดกลิ่นให้ได้ผลเร็วส่วนใหญ่ที่เป็นธรรมชาติเลยนั้นเร็วที่สุดก็จะเป็นพวกตระกูล EM นะฮะและปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัยแต่ค่อนข้างใช้เวลานานก็คืออย่างน้อยเนี่ย6-12 ชั่วโมงขึ้นไปในการกำจัดกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นการส่งผลในการส่งผลลัพธ์การที่จะได้ผลลัพธ์ระยะยาวเนี่ยเราค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะครับแต่ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เป็นธรรมชาติเหมือนกันเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสินแร่ธรรมชาตินะเป็นสารจับสารแขวนลอยต่างๆในน้ำแล้วก็ตกตะกอนได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็จะทำให้กลิ่นต่างๆที่ส่งผลขึ้นมากับผู้อยู่อาศัยในบ้านหรือว่าในตัวอาคารคอนโดเนี่ยในห้องเช่าหรือห้องชุดต่างๆก็จะกลิ่นนั้นก็จะหายไปโดยง่ายโดยเร็วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถามว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นส่วนใหญ่ผมแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เคลียดะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างใช้งานง่ายฉีกซองนะฮะโรยบริเวณที่มีกลิ่นเลยนะฮะหรือจะฉีกซองแล้วผสมใส่ถังน้ำนะฮะแล้วก็ผสมน้ำกวนกันให้เข้ากันแล้วก็สามารถราดลงไปบริเวณท่อระบายน้ำได้เลยนะครับข้อดีสำคัญแรกเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำเนี่ยพาสารแขวนลอยตัวนี้สารผงแร่กำจัดกลิ่นตัวนี้ไปจับสารแขวนลอยที่เคลือบตามบริเวณท่อระบายน้ำนะครับก็จะทำให้กลิ่นน่ะถูกยับยั้งลงไปได้ทันทีนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ น้ำพาเจ้าสารแร่ตัวนี้เนี่ยลงไปที่บริเวณถังแซสนะมันก็จะไปเกิดการทำปฏิกิริยานะฮะจับสารแขวนลอยต่างๆที่ลอยอยู่บริเวณถังแซสเนี่ยตกลงบริเวณท้องถังแซสทำให้เหลือแต่ผิวน้ำนะฮะแล้วก็น้ำที่จะส่งกลิ่นเหม็นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลดอัตราการส่งกลิ่นลงไปนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเวลาที่ผู้ที่อยู่อาศัยแล้วมีปัญหาเรื่องกลิ่นผมแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในการเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับให้ผู้ที่อยู่อาศัยต้องการลดกลิ่นเหม็นแล้วก็ไม่ทำลายเรื่องสุขภาพไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเพราะฉะนั้นถามว่าเวลาเราใช้งานเราไม่ต้องกังวลเลยฮะเรื่องที่จะแบบจับแล้วรู้สึกระคายเคืองผิวจับแล้วรู้สึกว่าจะแบบแสบๆร้อนๆหรือต้องรีบล้างมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราขออยากบอกให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ 100% นะครับก็ใน EP นี้สำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นเหม็นส่งผลรบกวนต่อที่อยู่อาศัยผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยเราขออนุญาตฝากท่านผู้ชมนะเอาผลิตภัณฑ์เครดะไปลองปรับใช้ดูนะครับใน EP นี้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นผมขอลาไปก่อนกับผลิตภัณฑ์ของเราเครดะขอบคุณมากครับ